ทำการทดลองเลี้ยงลูกปลาหางนกยูงครับผมตั้งแต่เล็กจนโตเลยด้วยอาหารเม็ดแล้วก็อาหารสดครับจะเป็นอาร์ทีเมียสดครับผมนี่เลยครับส่วนต่อมาอาหารเม็ดครับผมจะเป็นบูธครับผม all in one ใส่น้องปลาตู้ละ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นครับผมสำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับผมผมจะทดลองทั้งหมดสามเดือนครับผมโดยผมจะนับตั้งแต่น้องปลาเนี่ยครับผมเขาสามารถกินอาหารเม็ดได้ก็อาจจะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มาวัดให้ทุกคนดูกันว่าแบบไหนดีกว่ากันครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของทุกๆคนครับผมคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมเยอะมากครับผมคืออยากให้ผมเนี่ยทำการทดลองเลี้ยงลูกปลาหางนกยูงครับผมตั้งแต่เล็กจนโตเลยด้วยอาหารเม็ดแล้วก็อาหารสดครับโดยเลี้ยงแยกกันครับผมจำนวนสองตู้คิดว่าเดี๋ยววันนี้ครับผมผมจะจัดให้ครับผมเพราะว่าคนคอมเมนต์มาเยอะมากแล้วพอดีครับผมน้องปลาผมเนี่ยเพิ่งคลอดลูกออกมาด้วยประมาณสัก สามถึงสี่ วันได้พอดีเลยครับผมคือสามารถกินอาหารได้แล้วแต่ว่าเงื่อนไขของผมจะมีอยู่นะครับคือลูกปลาเนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถกินอาหารเม็ดได้ถึงแม้จะเป็นอาหารเม็ดที่มันบดก็จริงครับผมอาจจะแบบยังไม่สามารถกินได้คือช่วงแรกเนี่ยประมาณสักหนึ่งถึงสิบห้าวันหรืออาจจะถึงยี่สิบวันครับผมผมจะยังให้อาหารสดก่อนครับแล้วหลังจากนั้นครับผมถึงจะมาดูกันในการใช้อาหารเม็ดและอาหารสดเลี้ยงเนี่ยที่แตกต่างกันอาหารประเภทไหนครับผมจะสามารถทำให้น้องปลาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีที่สุดก็อาหารสดที่ผมจะใช้ครับผมจะเป็นอาร์ทีเมียสดครับผมนี่เลยครับส่วนต่อมาอาหารเม็ดครับผมผมจะให้เป็นนี่เลยครับจะเป็นบูธครับผม all in one คือกินได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปลาทองปลาหางนกยูงปลาสอดอะไรเงี้ยสามารถทานได้หมดครับผมแต่ว่าผมจะนำมามาบดให้มันเล็กก็ให้เจ้าปลาหางนกยูงกินอย่างเดียวครับผมคือผมต้องบอกเลยว่าปกติแล้วนะครับผมอาหารสดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาร์ทีเมียสดหรือจะเป็นไรแดงอะไรพวกเนี้ยครับคือมันจะมีภาษีดีกว่าพวกอาหารเม็ดอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเพราะว่ามันเป็นอาหารสดคือมันสามารถย่อยได้ง่ายนู่นนั่นนี่มีโปรตีนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยบูธ all in one เนี่ยผมคือเขาทำมาจากหนอนแดงครับผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะสูสีมันน่าจะแข่งกันได้อยู่ผมเลยนำมาทดลองให้ทุกคนดูกันถ้าเกิดเป็นอาหารปลาทั่วไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยเนี่ยเพราะว่าเขาเขียนอยู่ว่าทำมาจากหนอนแดงกับน้ำผึ้งคิดว่าน่าจะพอพัดพอเหวี่ยงกันอยู่ถึงแม้อาจจะแบบว่าแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่ครับแล้วในการทดลองครั้งนี้ครับผมผมจะใช้ทั้งหมดสองตู้ครับผมในการทดลองคือจะใส่น้องปลาตู้ละ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นครับผมต่อตู้เพื่อให้น้องเนี่ยครับสามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่เพราะว่าตู้ผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมจะใส่เท่ากันทั้งสองตู้ครับผมแล้วก็จะให้อาหารเท่ากันเลยสมมติว่าปกติแล้วผมให้วันละมื้อใช่ไหมครับผมก็จะให้วันละมื้อเท่ากันวันไหนให้สองก็จะให้สองเท่ากันครับผมแล้วผมจะให้อาหารแบบว่าไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปครับผมเพื่อให้แบบว่าเราสามารถเปลี่ยนน้ำพร้อมๆกันได้คือจะทำทุกอย่างเหมือนกันเลยต่างกันแค่อาหารของน้องเขาเท่านั้นเองแล้วตู้เนี่ยก็คือจะวางข้างกันเลยครับผมให้โดนแสงแดดเดียวกันโดนน้ำเดียวกันคือจะโดนฝนก็ต้องโดนฝนเดียวกันอะไรอย่างนั้นครับผมก็คือจะเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นแค่อาหารเท่านั้นเองกับตัวน้องปลาเหตุผลที่ผมต้องใส่น้องปลาไป สามถึงสี่ ตัวครับผมเพราะว่าการน้องปลามันตายครับผมแล้วก็ป้องกันเผื่อบางตัวมันเป็นปลาที่แกนไม่ค่อยโตเผื่อบางตัวเป็นหัวปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวหางปลาคือมันจะได้มีหลายๆตัวเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมาวัดจากภาพรวมทั้งหมดครับผมของทั้งสี่ตัวว่ามันเหลือรอดกี่ตัวการเจริญเติบโตเนี่ยของทั้งสี่ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเมื่อเปรียบเทียบกันทั้งสองตู้นะครับแต่ถ้าเกิดผมเอาตัวเดียวมาลงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเผื่อตัวเดียวตัวนั้นมันตายไปแล้วเผื่อแบบว่าบางทีมันเป็นหัวปลาบางทีมันเป็นหางปลาตอนเด็กเรามองไม่ออกถูกไหม เออมันจะเกิดการแบบว่าทำให้มันเหลื่อมล้ำได้ผมก็เลยทำการเอามาวัดเป็นค่าเฉลี่ยดีกว่าผมคือผมจะไม่วัดจากตัวที่แบบว่าเอ้ยอย่างเช่นอันนี้กินอาหารเม็ดใช่ไหมครับแล้วมันมีตัวหนึ่งแบบตัวใหญ่มากเลยอีกอันหนึ่งคือกินอาหารสดแต่มันแบบว่าตัวพอกันหมดเลยงั้นคือผมจะไม่เอาตัวใหญ่สุดมาวัดกับตัวใหญ่สุดนะครับผมคือผมจะเอาค่าเฉลี่ยทั้งหมดมาเฉลี่ยกันเพราะว่าทุกอย่างอะอะไรในโลกนี้ก็ตามอะคือเขาต้องใช้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดไปเพราะว่ามันไม่มีจุดที่แบบนิ่งสุดอยู่แล้วผมคือเขาต้องดูค่าเฉลี่ยแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยเนี่ยมาสู้กันมาชนกันมาหารกันแล้วได้เท่าไหร่นั่นแหละครับผมถึงออกมาเป็นข้อสรุปทุกอย่างบนโลกต้องเฉลี่ยหมดครับผมนั่นแหละผมก็เลยจะเอาค่าเฉลี่ยมาแล้วก็มาวัดให้ทุกคนดูกันว่าแบบไหนดีกว่ากันครับผมผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมนะผมก็ยังคงคิดว่าอาหารสดเนี่ยน่าจะดีกว่าเว้ยสำหรับส่วนตัวนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นอาหารปลาแบบสูตรใหม่เลยเป็นแบบหนอนแดงผสมน้ำผึ้งใช่ไหมคือถ้าเกิดผสมหนอนแดงเนี่ยผมคิดว่าโปรตีนมันน่าจะเยอะเร่งสีดีคือคราวนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าแบบไหนมันดีกว่ากันไปก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันสำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับผมผมจะทดลองทั้งหมดสามเดือนครับผมโดยผมจะนับตั้งแต่น้องปลาเนี่ยครับผมเขาสามารถกินอาหารเม็ดได้ก็อาจจะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะที่ผมบอกไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูทุกๆเดือนนะครับผมโดยการทดลองเนี่ยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ part ครับผม part แรกคือ part ที่เราดูอยู่ตอนนี้ครับผมคือจะเป็น part แจกแจงก่อนบอกให้รู้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรกันบ้างจะมีอะไรเราใช้อะไรในการให้ปลากินวันละกี่มื้อจะทดลองนานเท่าไหร่ปลาใส่กี่ตัวสถานทงสถานที่อะไรประมาณไหนครับผมก็คือจะเป็น part นี้ส่วน part ที่สองเนี่ยผมจะให้ดูว่าตั้งแต่เราย้ายน้องปลาเนี่ยลงไปปุ๊บตั้งแต่วันที่เขาอยู่เนี่ยจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยคือครบหนึ่งเดือนเนี่ยน้องปลาเขาโตประมาณไหนแล้วสำหรับการกินอาหารทั้งสองประเภทส่วน part ที่สามเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้ดูต่อไปครับผมตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สองนะครับผมน้องปลามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเผื่อแบบว่าตอนประมาณสักยี่สิบวันอย่างเงี้ยเผื่อบางทีมันยังแบบว่ากินอาหารเม็ดได้ค่อนข้างยากอยู่มันอาจจะยังโตช้าเราอาจจะยังตัดสินไม่ได้แล้วมาดู part ที่สองเนี้ยเผื่อบางทีน้องปลามันโตขึ้นมาแล้วแล้วมันแบบกินเอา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 อย่างเงี้ยแล้วแบบมันโตขึ้นมามากกว่าเงี้ยเออทุกคนจะได้นำไปแบบใช้ดูว่าสมมุติถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงให้ปลามันแบบใหญ่ๆประมาณสองเดือนเงี้ยเผื่อใช้อาหารปลาชนิดนี้ดีกว่าเผื่อแบบเราอยากเลี้ยงสามเดือนให้มันดูใหญ่ๆใช้อาหารแบบไหนดีกว่าเงี้ยทุกคนจะได้นำไปปรับสินใจนำมาเปรียบเทียบได้ดูครับผมส่วน part สุดท้าย part ที่สี่ผมผมก็จะพามาดูตั้งแต่เดือนที่สองถึงเดือนที่สามครับผมจนสรุปเลยว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเนี่ยอันไหนมันดีสุดครับผมแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนู่นนั่นนี่ครับผมก็คือเป็น part สุดท้ายคือเป็น part สรุปนั่นเองครับผมนั่นแหละทั้งหมดสี่ part คือจริงๆที่ผมคิดไว้ครับคือผมกะว่า part ที่สอง สาม สี่เนี่ยผมจะถ่ายน้องปลาให้ดูทุกๆวันเลยเว้ยอย่างเช่นแบบว่าสมมติวันนี้ถึงวันให้อาหารแล้วผมก็จะถ่ายให้ดูวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดคิดว่ามันก็น่าจะดีนะครับผมแบบว่าให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปในแต่ละ part เออก็น่าจะโอเคนะผมคิดว่าอืมผมคิดว่าก็น่าจะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะหาแบบมุมวางตู้ปลาเหมาะๆแล้วกันแบบว่าสามารถมองเห็นปลาได้ด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูทุกวันเลยว่าวันนี้ผมให้อาหารไปแล้ววันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมันกินอาหารไหมแล้วมันโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนทุกวันเลยโอเคป่ะเป็นระยะเวลาทั้งหมดสามเดือนนับตั้งแต่วันนี้เลยครับผม โอเคโอเคก็ยังไงผมฝากติดตามการทดลองเลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยอาหารเม็ดและอาหารสดหน่อยนะครับผมว่าอาหารชนิดไหนครับผมจะทำให้น้องปลาโตได้มากกว่ากันครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมใกล้ถึง สี่พัน sub แล้วครับผมเดี๋ยวเรามุ่งไปถึง สี่พัน sub ด้วยกันครับก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ